เอาผมสวัสดีทุกคนนะผมก็ในคลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรถเครนไปเลยนะเมื่อกี้ผมอัดแล้วมันหลุดนะครับอืมเดี๋ยวรถเครนไปเลยนะครับผม ไปไปไปไม่ไม่รู้ว่าทำไมมันหลุดทำไมไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเซ็งจริงๆโปรแกรมอัดเนี่ยโอเคผมบ้านอยู่ฝั่งนี้ครับผมนี่ โอเคครับผมปั๊บถอยเบรกอีโอ้ยก็สิเบรกได้ ถอยครับผมถอยถอยถอย นะครับผมสร้างบ้านผมสร้างบ้านอีกครับผมมาแล้วครับเคนมาแล้วครับ เคนคันนี้ก็ต่อคิวยาวเหยียดเลยนะครับแม่ งานโคตรเยอะอะทุกคน <laughs> นะผมโอเคครับผมแล้วเราก็เราเราก็จะเอ่อขับเคนสร้างบ้านกันเลยครับผมมา ลุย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 มันข้ามไม่ได้ผมผมไม่อยากข้ามนะครับเพราะว่า เสียดายรีวิวเสียดายตังค์นะครับ ช่วงแรกๆเนาะ ก็ทำทำหมดเลยผมทำหมดเลยนะผม ฟ้าบนี่ครับผมทำให้หมดเลยทำให้หมดเลยแฟบ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าบักดิอย่าบักดิพี่เออ ฟ้าบใกล้เสร็จแล้วครับคลิปนี้ต้องบ้านหลังนี้ต้องเสร็จนะผมคลิปนี้บ้านหลังนี้ต้องเสร็จนะครับ เจอบึ๋มเรียบร้อยอ๋อ ชืดยืดออกไปผมยืดออกไปชืดจุดจุดจุดบึ๋มโอเค อันนี้มีโต๊ะเอ่อเขาเรียกว่าโต๊ะโต๊ะตัดไม้อ่ะ โต๊ะวัดโต๊ะวัดนะผม โต๊ะตัดไม้นะโอเคเรียบร้อยผมแล้วก็โอ้มันให้ไปซื้อของอยู่ว่ะ เดี๋ยวเราให้เอ่อโทรสั่งเคอรี่ให้เขามาส่งนะครับผม สั่งเคอรี่ให้เขามาส่งละกัน โอเคมีอะไรบ้างเนี่ยพี่อ๋อ อ๋ออย่างละสองเหรอ อันนี้สองครับผม ไปอันนี้อีกสอง ไปสี่พันสี่โอเคใช่ไหม เอาแล้วมันวางไว้ตรงไหนอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกผิดมืดอ๋อมันให้มาวางไว้ฝั่งนี้โอ้โห อีหยังของเจ้าดิ โอ้ยหนัว เงึดไหล โอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ย แล้วเราสั่งสองอันเราได้สามอันคืออะไรวะ เออเราคืออะไรวะอะไรวะงง อะไรของพี่แกครับอืมผมไม่ได้คำนี้มาจากใครวะ อะไรของพี่แกครับเนี่ย ดันไปดันไป ไอ้เฝ้าไป เออยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้นเออวางลงแป๊บ ไปผมดันไปดันไป อ้าวปั๊บโอเคไป ไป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 ดันไป เข้าที่เข้าที่เออโอ้ยก็บ่เข่าเออ มันยังไม่เข้าที่อีกนะครับผม โอเคเราก็ดันให้มันเข้าที่นะครับ คือปือเมื่อกี้เราวิ่งเร็วเกินโอเคโอเค ถอยถอยถอย โอ้ยหนอจะมันยาก โอ้ดูพระอาทิตย์ดวงโคตรใหญ่เลยทุกคนโอ้อันนี้สิบอันเลยเหรอที่โอ้โหทำไมมันเยอะจังเนี่ยเราต้องย้ายรถเครนมาไว้ฝั่งนี้แล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยพี่พี่เสื้อแดงถอยถอยถอย ค่ำแล้วค่ำแล้วเราต้องย้ายรถเครนไปไว้ฝั่งนู้นแล้วครับ อ๋อเพราะว่ามันมันจะเอื้อมไม่ถึงนะครับ โอเคไป อืมผมเหยียบคันเร่งไว้รอแล้วนะพี่ เหยียบ เสียดายคันไอ้เครนคันนี้มันไม่มันไม่ใช่ดัมนะมันไม่ใช่รถดัม ถ้าเป็นดัมเหมือนภาคเอ่อภาคอะไรวะภาคภาคสามจะดีมากเลยนะครับ แต่ว่าภาคสามเป็นภาคอัปเดตนะครับอัปเดตแม่งอัปเดตไม่ดีอัปเดตแต่ภาพกับมุมมอง <laughs> โอ้ทั้งงานทั้งอะไรไม่ไม่สู้ภาคสองไม่ได้เลยนะ ภาคสองงานก็ดีกว่าอะไรก็ดีกว่า ยืดครับผม ยืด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  ยืดปั๊บมือ ยืดออกไปยืดออกไปยืดออกไปฟบยืดเฮ้ย ชิบหายแล้วมันจะถึงไหมนี่ ถึงนะถึงนะขอร้องนะ ถึงนะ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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ แป๊บอืมโอ้ยอ๋องานนี้มันงานสุดท้ายแล้วนี่หว่า โอเคโอเคงานนี้งานสุดท้ายแล้วผม อ๋อมีไม้ค้ำด้วยนะ <laughs> ยืดออกไปฟ้ายืดยืดโอเคจืด ยกขึ้นมาครับผมเอ้ยเอ้ยฝั่งนี้มันเป็นทึบเหรอวะ เออก็ว่าอยู่เป็นมันมันมันไม่เหมือนกันนะฝั่งนี้ไออันแรกมันมันทึบครับผมอันแรกมันทึบ อ่ากดไปสีเขียวกดไปแล้วผม ยืดออกมาเอาออกจากเส้นสีฟ้าก่อนนะครับมันถึงจะ reset ให้นะครับผมนี่มันถึงจะ reset ให้แวบ แวบวางลงฟ้า ยืดออก โอเค เออเคนเคนคันนี้ไม่มีสลิงนะครับเคนคันนี้ไม่มีสลิง ชื่อตือเราต้องหาสลิงมาเองนะครับ ถึงจะถูกต้องตามกฎระเบียบนะครับผม โอเคงานเสร็จเรียบร้อยครับผมอีกกันเดียวอีกกันเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอืม งานทั้งหมดมันจ้างเท่าไหร่วะเฮ้ยแสนเลยเหรอเฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ มันจะซื้อรถแมคโครได้ไหมไอ้ไอ้บ้านสีเขียวมันจะแดกมันจะกินตังเราเนี่ย <laughs> จะกินตังเราอีกแล้วเนี่ย อืมมามามาซื้อไมคโครได้แล้ววะ ฟืบ เดี๋ยวถ้าซื้อไม่ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยไปทำภารกิจเอ่อให้มันซื้อไมคโครได้กันนะครับ เราต้องยอมทำนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปศึกษามาก่อนนะครับผม โอเคป้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะผมรอได้กี่นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูดิ อ๋อดูขอดูหน่อยโอเค โอ้ปัดก็ไม่ขึ้น โอ้ยโอเคครับผมแม่มันปัดไม่ขึ้นนะครับอืม อันนี้ก็เข้าบ้านไปนะนี่อันนี้มันเหลือเข้าบ้านไป โอเคเราอาจได้อ๋อหกนาทีเองเหรอโอ้โหประมาณสักแปดนาทีเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูแมคโครครับผม เดินหน้าออกมา โอ้ยโอเค ปั๊บปั๊บเลเวลหกเถอะพี่โอ้ไม่หกเฉยวะ โอ้บ้านโคตรสวยอ่ะทุกคน โอ้แสนหกยังไม่ยังยังไม่ยังไม่ซื้อแมคโครยังไม่ได้เลยครับเนี่ย แต่ว่าถ้าถ้ายืมเพิ่มก็ซื้อได้นะครับอืมโอ้ เอ่อ ร้านขายรถจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ร้านขายรถร้านขายรถสวัสดีครับซื้อแมคโครได้หรือเปล่าเบรกเอียด แมคโครแมคโคร อ๋อมันยังซื้อไม่ได้ครับนี่มันบอกว่าอะไรผมก็อ่านไม่ออกนะเดี๋ยวผมก็ต้องไปศึกษาดูอีกทีครับเดี๋ยวดูงานก่อนนะ งานมีอะไรบ้างงานต่อไปโอ้โหงานเดิมล้วนๆอันนี้ก็อันนี้เคยทำแล้วนี่ นี่ก็ แต่ว่ามีงานนี้งานงานงานเปิดเมืองครับผมงานเปิดเมืองนะอยู่บริเวณตรงนี้ครับผม เดี๋ยวจะพาไปทำนะน่าจะเอาคลิปหน้าเลยดีไหม <laughs> คลิปหน้าเลยดีกว่าเนาะนะครับผมเดี๋ยวพาไปทำงานเปิดเมืองนะถ้าไม่มีรถก็เช่านะ ใช้รถกัดถนนรถลาดยางเลยนะครับ ถือว่า เออ ใช้เงินเยอะเลยนะมันจ้างเราเท่าไหร่เนี่ยฮะ สองแสนเอง <laughs> ใช้เงินเยอะนะผมใช้เงินเช่าเยอะนะเพราะว่าเรายังไม่มีรถนะครับ โอเคครบยัง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะผมแหม ครับผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปทำงานเปิดเมืองครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับ